โตริเน้น
ฮะ
เคนจัง
อ๋ออยู่ไม่โกจัง
พรุ่งนี้มีแข่งเบสบอลกับทีมใจแอนใช่ไหม
เออ
ฉันจะไปเชียร์เธอนะ พยายามเข้าล่ะ
อ๋อ
ฉันไปแน่ๆเลย แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย
เฮ้ยแย่แล้วสิ ถ้าเราเล่นเก่งแล้วยูเมโกะเข้ามาเชียร์มันก็ดีอยู่หรอกนะ เอาละฝึกนักฝึกนักฝึกนักเฮ้ยฮึบเอาละ ฮึบนี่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 โอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย ทำไมเราถึงได้ แปลกจังเลยอะรู้สึกเหมือนมีใครอยู่
ท่านเคนอิจิ
ฮะ ฮัตโตริคุง
เบสบอลเนี่ยเหมือนกับวิชานินจาเลยขอรับ
ฮะวิชานินจาถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะโยนบอลแล้วให้นายตีนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
ฮะ เอ้ยท่าประหลาดแฮะ เอาละ ยา เออโอ้โหโอ้โหไปโลดเลยสุดยอดไปเลยอ่ะ อ่ะงั้นต่อไปแคชบอลใส่นี่ไว้
มือเปล่าก็ได้ขอรับ
เอ้ยเหรอเหรอเหรอ เอาละนะ ย่าย่า รับเลย
นิ่งนิ่ง
เอ้ย บับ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 เลย
นิ่ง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 
ฟราย
ฮะ นิ่ง
โอ้ยสุดยอดเลยล่ะฮัตโตริคุงมาเป็นโค้ชให้ฉันหน่อยนะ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 ได้โปรดเถอะนะอาจารย์ฮัตโตริ ทำให้ฉันเก่งขึ้นภายในวันพรุ่งนี้ทีนะขอรับ
เฮ้ภายในพรุ่งนี้เหรอขอรับ ท่านเคนอิจิดูนี่นะขอรับ
เออถั่วแดงนี่
ใช่แล้วขอรับ
อ่ะใจฉันกินงั้นเหรอ
ไม่ใช่ขอรับ
ฮะ
เวลาที่ผมจะฝึกก็จะจ้องมองถั่วแดงนี้ขอรับ แล้วก็พอเราจ้องเป็นเวลานานๆเราก็จะเห็นมันใหญ่ขึ้นขอรับ ทีนี้ย่า ไม่ว่าจะถั่วแดงหรือว่าข้าวสารก็ฟันขาดสองท่อนได้เลยขอรับ บอลก็ด้วยถ้าเราเห็นใหญ่ขึ้นก็จะตีได้ง่ายขึ้นนะขอรับ
อ๋ออย่างนี้เองเหรอ เฮ้ยเออจ้า เออเอาละถ้างั้นคืนนี้ก็จ้องถั่วให้ถึงเช้าเลย อืมอืมอืม อืม เฮ้ยจะยังไงก็ไม่เห็นมันใหญ่สักทีอะ
เพราะว่ายังฝึกฝนไม่พอไงล่ะขอรับท่านเคนอิจิ
เฮ้ยโอ้ยแย่แล้วเผลอหลับไปได้ยังไงเนี่ยเอาถั่วแดงล่ะ ฮะโอ้ยเห็นใหญ่ๆขึ้นแล้ว
ต่อไปก็บอลนี้
อืมอืม อืมอืม เอ้ยเหมือนจะเห็นใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ
ถ้าเห็นบอลใหญ่ขึ้นก็ตีถูกแน่นอนขอรับ
จื้อในที่สุดก็ฝึกวิชาสำเร็จขอรับ <laughs> ขอบใจนะฮาโตริคุงวันนี้ฉันจะตีให้กระหน่ำเลย
เคนจัง จะนอนไปถึงไหนเนี่ยลูก8 โมงกว่าแล้วนะ เอ๊ะ ฮะ อะไรกันเนี่ย อย่างกับปีศาจถั่วแดงเลย
แม่ก็มองเห็นด้วยเหรอฮะ
คือ
เฮ้ยไหน
อ๋อ
เฮ้ยนี่มันของปลอมนี่ฮาโตริคุงทำให้ฉันมีความมั่นใจเหรอ
เคนจัง
แม่ฮะไปบอกให้ทีว่าผมเป็นไข้นอนซมไม่สบายอยู่ฮะ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
เน้น
อ้าวเคนจัง
ไม่สบายนี่จะไหวเหรอ
ฟาวอีกแล้ว จะครบทั้งทีมแล้วนั่นเนี่ย ต่อไปก็ เคนจังพยายามเข้านะ
เคนจังก็คงจะฟาวเหมือนกันเลยนะ ฮะ
ท่าอะไรของเขาอ่ะ
หรือว่าเห็นว่าหมดทางก็เลยจะปวดละมั้งเนาะพวกเราเนาะ
ย่า เน้น
อ๋อ
ว้าวโฮมรันนี่
อ๋อสุดยอดเลย
เยี่ยมไปเลย
ฮะ เล่นกันอยู่เลย
เอาเลยพยายามเข้านะ ยอดเลยเคนจัง
เฮ้ยอะไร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 กันเนี่ยอะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ย
สู้เขาสู้
นี่มันชุดเรานี่นะ
เอาสิ
ใครนะ
สู้เขาสู้
เอาอึ๊บเอาใส่เลย
เงยทำอะไรอยู่หน้าเคนจังตานายตีแล้วนะ
อีกแต้มเดียวก็ชนะแล้วตีแบบเมื่อตะกี้เลยนะ
เฮ้ย มาไม่ถูกจังหวะเลยให้เรา
เคนจังพยายามเข้านะ เคนจังพยายามเข้านะ
เฮ้ยมีเสียงเชียร์เริ่มฮึดขึ้นมาแล้วตีแบบฮัตโตริคุงไปเลยเอาท่านี้ฮึด
เจ้าหมอนี่อีกแล้วเหรอเนี่ยไม่ถูกกันเท่าไหร่เลยนะเนี่ย เฮ้ย
สไตร์
ตีเร็วๆไม่ได้
อ้าวนี่มันทำบ้าอะไรเนี่ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย
เซนเซทีมเราชนะแล้ว
วันนี้เคนจังเป็น man of the match แล้วนะเนี่ยนะรู้หรือเปล่า
โอ้เคนจังเก่งมากเลยนะ
คือเรา
เฮ้ยนายเก่งมาก
เลยยอดไปเลย
แบบนี้น่ะดีแล้วขอรับ